Anime Adventure ป่ะเราไปกันต่อเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะ EVO จากกอน Legendary นะครับเป็น Mythic นะครับผมดูซิว่าถ้ามี skill unique เนี่ยมันจะโหดขนาดไหน ก็ unique นะครับเป็น trait ที่หายากที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับผมซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการออกของ trait นี้นี่อยู่ที่ 0.1% ความสามารถของมันนะครับก็คือบวก damage unit ตัวนั้นไปเลยนะครับ 300%พูดง่ายๆเลยนะครับก็คือคูณ 4 ไปนั่นแหละ ระยะเพิ่มมา 10%และ speed ลดลง 10%แต่มีข้อแม้นะครับผม unit ตัวนี้สามารถวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นฮะ unit ที่มี trait นี้นะครับผม DPS นะครับหรือว่า damage per sec นะครับผมหรือว่า damage เฉลี่ยต่อวิเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้น 344.4% นะ วันนี้กูไปแบบไม่ต้องเปิดไฟตรงนี้เลยนะไอสัตว์ชาร์จแบตไม่ทัน เอ้าเฮ้ยตัวนี้ลงตู้อ่ะเฮ้ยมันมาจากเรื่องเดียวกันนี่เดี๋ยวเราขอสุ่มซะหน่อยสิเนี่ยกูมีตั๋วฟรี 20 ครั้งไอสัตว์จัดไปไอสัตว์ต้องใส่หูฟังด้วยเพื่อความตื่นเต้นมาตัวแรก <laughs> อูซบไอสัตว์อ่ะกูจะดูซิว่าตั๋วฟรีกูจะมีโอกาสได้ไหมนะฮะแต่ตั๋วฟรีมันขึ้นการันตีไหมเนี่ยอ่ะลองดูดิไปนะครับผมเผื่อได้นะฮะไอ้เหี้ยแต่กูว่ามันช้าอ่ะกูกดไปทีละ10เลยดีกว่านะครับผมเราสายวัยรุ่นรวดเร็วนะครับผม1 2 3 4 5อุ้ยใช้นี่เหี้ยมาทำไมเนี่ยฮะเฮ้ยสวยโอ้โห roll เดียว10 roll โอ้ยได้ Star Remnant ด้วย ว้าว แม่ผมเป็นคนที่ดวงดีจริงๆนะไก่เกมส้นตีนเนี่ยนี่ฮะเขาชื่อว่าอะไรอ่ะฮิโซบะนะฮะไม่รู้แหละเฮียกูพาพี่กรณ์กูไป EVO ก่อนก็กร Legendary EVO ไป Mythic ไม่ยากนะครับผมเลือกตัวนะครับนี่ต้องตัวนี้เท่านั้นนะไอสัตว์อย่ากดผิดนะ กดผิดที่มึงร้องเลยนี่ก็จะเป็นหน้าต่าง EVO นะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับง่ายมากนะครับผมมึงเก็บกร Legendary ให้ครบ10 ตัวนะครับมึงจัดไปเลย คือมึงไม่ได้บอกว่าแบบ damage เพิ่มเท่าไหร่ระยะยังไง cooldown ยังไงบวก skill อะไรมึงไม่บอก มึงบอกแค่ว่าบวกก่อน adult เท่านั้นเอง สัตว์ช่วยกูมากเลยขอบคุณ EVO ไปเลยวู้ฮู้ว้าวผมว่า Hunter Hunter เนี่ยสปอนเซอร์แชมพูต้องเข้าแล้วนะคือผมยาวขนาดนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะดูแลยากนะ และก็แน่นอนนะครับอย่างกับทุกครั้งเลยนะครับผมเมื่อเรามี skill trait อะไรก่อนที่จะ EVO นะครับหลัง EVO แล้วมันก็ยังจะคงอยู่นะ ก็ถ้าไม่อยู่ก็ร้องอ่ะแม่ก่อนล่างผู้ใหญ่โอ้โหเหี้ยชุดแม่งเกเรชิบหายเลยโอ้โหคือผมมึงนี่แบบยาวโคตรอ่ะทำไมอ่ะทำไมมันต้องผมยาวขนาดนี้วะมันผิดธรรมชาติอ่ะคุณ ในเรื่องนี่คือไอ้เหี้ยถ้าจะให้เห็นเต็มตัวทีที่ตัวน่าจะเหลือหน่อยเดียวอ่ะทำไมฮะน้องๆอธิบายกูสิทำไมผมมันต้องยาวขนาดนี้ แล้วทำไมเสื้อมึงต้องขาดให้มันเห็นซิกแพคอย่างนี้ด้วยทำไมกางเกงมึงไม่ขาดอ่ะไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแม่งออกอากาศไม่ได้ไอ้สัตว์ ก่อนล่าง Mythic ที่ยังไม่ EVO เนี่ยนะครับผมค่าวางของเขาจะอยู่ที่ 1,750 นะครับอัปเกรดได้ทั้งหมด 8 ขั้นนะครับผมสามารถวางได้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับและค่าอัพทั้งหมดนะครับผมจะอยู่ที่ 52,750 อ๋อนี่เขามี skin shiny ด้วยว่าเย็ดโดโคตรจะเท่อุ้ยซึ่งของจริงมันเท่กว่าในรูปนี่อีกนะเอาจริงๆแม่งคือแบบกูโคตรอยากได้อะคือเหมือนตัวมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับแบบเป็นทองทองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะกูชอบเวลามันวิ่งว่ะเหี้ยผมแม่งไม่เสียทรงเลย มึงใช้แว็กยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
A few moments later.
โอเคมาผมว่ารอบนี้เราจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะรอบแล้วเราลืมดูเลือดมอนนะครับผมเลือดมอนก็จะประมาณเกือบ500นะฮะกับ600กว่าโอเคนะครับค่าวาง 1,750 วางไปเลยโอ้พระเจ้าเลนมึงทุเรศมากเอาจริงแต่ Circle LE แม่งใหญ่ชิบหายไหนดู skill ซิโอ้ยคืนต่อเอ้ย ไอสัตว์ skill แม่งก็คล้ายๆกับร่างตอนยังไม่ EVO เลยนะไอเหี้ยคือมันเหมือนมันชาร์จพลังขึ้นเต่าแล้วมันก็พุ่งปั๊บอ้าวคือมันไม่พุ่งเหรอไอเหี้ยคือมันปล่อยขึ้นพลังไปเหรอเรื่องไงเอาตีตีครับตีเฮ้ยไอเหี้ยหลุดแรงไปแล้วอ้าวหลุดแรงไอ้เหี้ยเป็นงานพี่อูริวอีกแล้วนะฮะคือ skill มันคือยังไงนะไอสัตว์อ้าวไอเหี้ยหลุดแรงอีกแล้วอ่ะโหเนี่ยคือแรงมันเอาตีอยู่อ๋อ คือมันเอาผมพุ่งไปแทงเหรอวะเฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงดิคุณ <laughs> คุณเอาจริงดิ ไอ้เหี้ยสงสัยจะจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขออีกรอบนึงไอสัตว์เฮ้ยก่อนมึงอาวุธมึงคือผมอย่างนั้นเหรอ คือมึงชาร์จพลังที่มือแต่มึงเอาผมไปแทงเนี่ยนะน้องๆช่วยอธิบายผมหน่อยตอนนี้ผมไม่เข้าใจผม blank คือมันไม่หรอกมั้งมันก็คงแบบพุ่งไปเอาพลังชนนั่นแหละแต่ผมมันเผอิญไปข้างหน้าพอดีงี้ปะนะครับผมว่าเราอย่าไร้สาระเลยนะฮะกูรีบอัพตังก่อนนะครับข้างหลังอูริวไหวอยู่ใช่ไหมเพื่อน stat เริ่มระวางของกอน Mythic ยังไม่ EVO นะครับเลเวล90บวก skill unique นะครับ damage จะอยู่ที่ 7,823 นะครับ cooldown 8.6 นะครับผมระยะ 13.6 โอ้โหเหี้ยระยะ 13 อุบาทมากนะฮะ skill ก็ไม่ได้เท่อะไรคือมึงจะไปเท่ทีเดียวตอนแบบมึง EVO เหรอวะตอนนี้กูสแปมอูริวเลยฮะอย่าได้รอช้าอุ้ยแต่ทำเป็นเล่นไปนะไอ้เหี้ยนี่มันเพิ่งวาง damage แม่งคือเกือบหมื่นแล้วอ่ะโอ้โหแล้วมึงนึกสภาพไอ้เหี้ยนี่แม่งยังไม่ EVO โอ้โหถ้ามึง EVO ไปอีกนี่มึงจะสัตว์ว่า damage ลงแม่งเป็นหมื่นอะว้าวไอ้เหี้ยกูเหมือนพูดมาตั้งนานแต่กูเพิ่งสังเกตว่า damage เริ่มวางมึงแม่งโคตรเยอะแต่ก็แลกมากับระยะที่โคตรทุเรศเลยนี่ขนาด unique มันบวกระยะมา 10% แล้วนะคือถ้ามันไม่บวกนี่มันก็จะแค่ไปกว่านี้อีกอะ up จาก0ไป1นะครับใช้ตังค์ 2,500 นะครับ damage เพิ่มจาก 7,800 เป็น 17,000 นะครับผม cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับเพิ่ม range เย็ดแม่ใช้ตังค์แค่นี้นะครับ damage มึงได้เกือบ 20,000 แล้วอะน้องๆน้องๆมึงมีความเห็นว่าไงวะเฮียคือมันโคตรตึงอะน้องๆโอ้นะครับผมว่าเพราะเหตุนี้แหละนะครับมันก็เลยวางได้แค่3ตัวนะแต่ไอ้เฮียไม่ว่าจะวางได้กี่ตัวคือ unique เนี่ยมึงก็วางได้ตัวเดียวอยู่ดีนะ up จาก1ไป2นะครับใช้ตังค์ 3,000 นะครับ damage เพิ่มจาก 17,000 เป็น 25,000 นะฮะ cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับเพิ่ม range โอเคนะฮะเพิ่ม range มาตอนนี้ก็พอเล่นได้นิดหน่อยนะครับผมใช้ตังค์ไม่เยอะนะครับแล้วก็ได้ damage ประมาณ 25,000 นะฮะโอ้โหผมว่ามันเยอะชิบหายเลยนะเหี้ยคือตอนนี้กูตื่นเต้นมากคือกูจะตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นยังไงเนี่ยสังเกตง่ายๆเหี้ยคือกูจะทำอย่างเงี้ย <laughs> คลิปหลังๆเนี่ยมึงอาจจะเห็นกูทำบ่อยหน่อยใช่แต่กูแดกน้ำก่อนคืนนี้กูต้องใช้เสียงอีกบานเลย up จาก2ไป3นะครับใช้ตังค์ 3,500 นะครับผมบวก damage จาก 25,000 นะครับเป็น 43,000 นะครับผมแต่เพิ่ม cooldown นะฮะโอ้โหเพิ่มมาหลายวิด้วยนะครับผมระยะเพิ่มมานิดนึงนะครับผมและที่สำคัญเปลี่ยน skill ฮะเป็น N อ่ะนะโอ้โห ไอ้เหี้ย Circle AoE โคตรใหญ่ ว้าว ใช้ได้เลยนะฮะ แต่ range skill มึงนี่ก็ยังค่อนข้างอุบาทว์เหมือนเดิมนะไหนดู skill ซิจะเป็นยังไงนะครับผม cooldown แม่งก็นานซะด้วยนะฮะ ต้องรอนิดนึงครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลยไอ้สัตว์อุ้ยแต่รอบนี้มาเป็น combo ว้าวว่า dev แม่งขี้เกียจทำ skill ดูทรงละเฮ้ยคือตัวนี้มันอยู่บนปกเลยนะคุณต้องทำ skill มาเท่ๆดีว้าว แต่จริงมันก็เท่แหละแต่มันแบบมันไม่ตุ้มต้ามอ่ะคือ Hunter Hunter เนี่ยผมว่ามันเป็นการ์ตูนที่มันออกแนวแฟนตาซีแบบมีพลังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าเขาน่าจะทำ skill ออกมาได้ดีกว่านี้ป่ะ up จาก3ไป4นะครับใช้ตังค์5,000นะครับบวก damage จาก 43,000เป็น 62,000นะครับ cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับเพิ่ม range มันนิดนึงก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็เพิ่มระยะมานะครับผมซึ่ง damage ตอนนี้อีเหี้ยแม่ง 62,000แล้วว่ะคุณไอสัตว์แม่งจะเท่าอาริมะกูแล้วตอนเนี้ยนั่นคือมึงเพิ่ง up ไปแค่4ขั้นนะไอสัตว์แล้วข้างหลังเป็นไงฮะตอนนี้มอนเริ่มไม่มาถึงแล้วนะฮะเจอพี่กรณ์กูซัดเป็นขี้หมดแล้ว up จาก4ไป5นะครับใช้ตังค์6,500นะครับ damage เพิ่มจาก 62,000เป็น 75,000นะครับ cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับผมและเพิ่ม range นะครับรอบนี้เพิ่มเยอะหน่อยนะครับประมาณ3หน่วยนะครับผมระยะก็ผมว่าต่อให้มึงจะเพิ่มเท่าไหร่ก็ตามนะฮะผมว่ามันก็ยังค่อนข้างน้อยอยู่ดีนะเป็นตัวที่ไม่ค่อยเหมาะกับบางด่านนะผมว่าระยะมันน้อยไปว่ะคือ damage มึงเยอะจริงไอ้เหี้ยกูไม่เถียงนะครับคือต่อให้ไม่มี unique เนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ย damage ก็น่าจะประมาณ 20,000 กว่าๆแล้วนะup จาก5ไป6นะครับใช้ตังค์ 8,000 นะครับผม damage เพิ่มจาก 75,000 เป็น 86,000 นะครับ cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับเพิ่ม range นะครับผมเฮ้ยซึ่งเพิ่มเยอะนะครับเพิ่มมาประมาณ6หน่วยต่อให้เพิ่มมา6หน่วยก็เหอะนะฮะผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมคือสิ่งที่ช่วยชีวิตมึงตอนเนี้ยคือ Circle AoE มึงอ่ะมันใหญ่จริงแม่งใหญ่ใช้ได้เลยนะครับผมมันเหมือนจะเคลียร์มอนได้ดีแหละนะครับแต่ว่าระยะมันก็ไม่เยอะเอาจริงตัวนี้เนี่ยถ้าได้ skill sniper ไปเนี่ยผมว่าก็น่าจะโอเคอยู่นะ up จาก6ไป7นะครับใช้ตังค์10,000นะครับผม up damage จาก 86,000 เป็น 93,000นะครับผม cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับเพิ่ม range เหมือนเดิมผมว่าตัวละครนี้ไม่น่าจะชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับ cooldown เท่าไหร่นะครับผมแม่งไอ้เหี้ย AR เพิ่ม damage เพิ่ม range อย่างเดียวเลย up จาก7ไป8นะครับใช้ตังค์ 12,500นะครับอันนี้น่าจะขั้นท้ายแล้วนะครับผม up damage จาก 93,000นะครับเป็น 117,000 cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับและเพิ่ม range นะครับผมจัดไปฮะ up ขั้นท้ายนะครับเย็ดเค damage ขึ้นแสนว่ะ oh my god นะครับผมยิงทีพ่อตายของจริง ซึ่งรูปแบบการโจมตีก็ยังคงเป็น Circle AoE ขนาดใหญ่อยู่นะ ซึ่งนี่ก็จะเป็น Final Stat นะครับของกอนเลเวล 90 นะครับที่เป็น mythic ยังไม่ EVO นะครับผมและติด skill unique นะครับ damage อยู่ที่ 117,350 นะครับ cooldown 12.9 นะครับและ range 33.9 ก็ผมว่ามันเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่นะคือมี unique กับ damage มันเยอะจริงนะครับผมแต่ถ้าไม่มีเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่แบบ EVO เฮ้ยไอสัตว์เนี่ยมึงมันไม่น่ายากหรอกไอสัตว์มึงทำมาขนาดนี้ละมาเราจะมา test buff เออร์วินกันก่อนกดนะ damage ประมาณ 117,000 นะครับผมกดไปปั๊บบวก damage 25% นะครับเป็น 46,000 ฮะว้าวโอ้โหโคตรตึง และก็แน่นอนนะครับคลิปนี้เราไม่ได้เอาซากุระมา buff นะครับผมแต่ถ้าเรารวม buff damage จากซากุระไปด้วยนะครับผม damage เนี่ยจะตกอยู่ประมาณ150,000 160,000ประมาณนี้นะคือเรียกว่าประมาณดีกว่านะครับผมคือเลขมันไม่เป๊ะอ่ะเดี๋ยวเราใส่ buff ระยงระยะให้มันด้วยโอ้โหเฮียพอไอ้เฮียนี่มาปุ๊บเสียงเกมกูดังทันทีเลยก่อนกดเนี่ย cooldown จะประมาณ 12.9 นะครับระยะ 33.9 นะครับผมอ่ะพอกดไปแล้วลด cooldown เพิ่มระยะไปแล้วเนี่ยนะครับ cooldown จะเป็น 11.6 นะครับระยะ 40.7 ใช้ได้อยู่นะฮะระยะนี่เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับแบบพวกตัว meta แล้วนะแต่ก็ยังน้อยกว่าหน่อยนึกภาพไม่ออกเลยนะครับถ้ากู EVO ต่อไปเป็นร่างสุดยอดของแม่งเนี่ย damage แม่งจะพุ่งไปขนาดไหนอะโอเคนะฮะกูน่าจะพูดทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะครับผมไอ้เหี้ยแล้วกูก็รีวิวมา 26 wave แล้วด้วยเราออกไปหน้าล็อบบี้ไปปิดคลิปกันดีกว่า
A few moments later.
เอาละฮะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับพี่กรร่างโตของเราติด unique นะครับผมนี่ขนาดยังไม่ EVO นะเว้ยโอ้พระเจ้า damage นี่แม่งไปแสนกว่าแล้วโอ้สำหรับผมนี่มันโหดมากๆเลยนะครับผมคือไอ้เหี้ยมึงวางตัวเดียวก็คุ้มอ่ะคือ unique เนี่ยเอาจริงๆมันก็ค่อนข้างเป็นดาบสองคมนะครับผมมันไม่ค่อยคุ้มกับ unit บางตัวนะครับผมแต่ว่าสำหรับบางตัวเนี่ยผมว่ามันโอเคนะโดยเฉพาะแบบตัวที่เอามาทำ damage แบบเนี้ย unique เนี่ยเป็น skill ที่จริงๆมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไว้ลงแบบพวก late game เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าลง late game เนี่ยไอ้เหี้ยมึงลง3ตัวเนี่ยมันน่าจะเอ๊ะไอ้เหี้ยตรงนี้มันก็ลงได้3ตัวเหมือนกันนี่หว่าอ่ะไอ้พวก unit วางได้3ตัวอาจจะแล้วไปนะครับผมแต่ว่าบาง unit เนี่ยมันวางได้4ตัว5ตัวอย่างเงี้ยคุณจะสบายช่วงต้นเกมไปยันกลางเกมเลยเว้ยแต่พอ late game เนี่ยถ้าสมมติคุณไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนคุณเอาตัว damage จัดๆมาอย่างเงี้ยพอเขา up เต็มทุกตัวแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้ว damage เขาก็จะนำคุณอยู่ดีนะครับผมแต่ว่า unique ก็ถือว่าเป็น skill ที่โคตรโหดอยู่ดีนะเพราะว่าเกมแบบนี้เนี่ยไอ้พวกด่านที่มันจำกัด wave นะครับผมมันจะยากช่วงต้นกับช่วงกลางนี่แหละ unique ค่อนข้างตอบโจทย์กับสถานการณ์นั้นมากแล้วมันก็จะไม่เหมาะกับตัวละครอีกประเภทหนึ่งนะครับผมก็คือไอ้พวกตัวละครที่เป็นตัว support อะอย่างเช่นตัว buff นะฮะที่วางได้หลายตัวนะครับผมมึงมี unique มึงวางได้ตัวเดียวตัว slow มึงควรจะต้องวางได้เยอะๆนะแต่มึงก็วางได้ตัวเดียวตัวตั้งนะฮะอย่างเจฟนะครับมึงได้ unique ไปแทนที่มึงจะวางได้3ตัวมึงก็วางได้ตัวเดียวตังมึงไม่เพิ่มด้วยนะ <laughs> อย่างที่บอกไปนั่นแหละ unique เนี่ยมันก็ดาบ2คมพอตัวแหละคือถ้ามึงจะกดเจฟแล้วแม่งติด unique มาเนี่ยมึงก็ไปสุ่มเจฟตัวต่อไปเหอะส่วนไอ้ตัว unique ก็เก็บไว้เอาไว้อวดคนอื่นก็นะสำหรับใครที่อยากจะรู้ความเห็นผมเกี่ยวกับตัวกอน mythic ที่ยังไม่ EVO เนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นตัวที่แบบมันดูไม่สุดยังไงไม่รู้อ่ะมันเหมือนจะเก่งนะไอ้เหี้ย damage มันเยอะนะคือต่อให้ไม่มี unique เนี่ยผมว่า damage มันก็จะพุ่งไปเยอะอยู่คือถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะครับผมคือมึงทำตัวนี้มามึงก็หวังที่จะ EVO มันไปต่อเป็นร่างสุดท้ายอยู่แล้วอันนั้นสิครับถึงจะเรียกว่าโหดอ่ะซึ่งกูตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากเลยว่ามันจะเป็นยังไงก็รอดูคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยผมจะไม่บอกว่าผมจะไปนอนนะครับผมเพราะว่าแน่นอนนะครับกูจะไปอัดคลิปต่อนะ